สวัสดีค่ะ แม่กิ่งมาอัปเดตน้องใหม่นะคะ น้องใหม่ของเรานี่คือเป็นหนุ่มน้อยค่ะ หนุ่มน้อยเสียงดี มิวมิวทั้งวันทั้งคืนเลย น้องเริ่มออกมาเดินหากินแล้วนะคะ แล้วก็มีเมื่อวานนี้แหละ แม่กิ่งก็เลยเอาอาหารป้ายปาก เอาอาหารเปียกป้ายปากเขา แล้วก็เอาสลิงใส่สลิงป้อนให้เขา พอวันนี้น้องเขาเริ่มกินเองแล้วค่ะ เริ่มกินเอง เริ่มออกมาหาเที่ยว แต่ก็ยังร้องอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ร้องตลอดนะคะ ร้องเป็นช่วงๆหนุ่มน้อยคนนี้จะชื่ออะไรดีอะลูก ฮะ หนูจะมีนามว่าอะไรดี อันนี้แม่กิ่งตั้งชื่อให้น้องนะคะ แม่กิ่งจะตั้งชื่อให้น้องว่าน้องชื่อทองอินค่ะ FC ว่าไงคะ ทองอินเนาะ เสียงดีอ่ะ เสียงดี หนุ่มน้อยมีฝายตรงปากด้วยค่ะ ตรงริมจมูกค่ะ เสียงดีเหรอลูก ฮะ หนุ่มน้อยทองอิน หนุ่มน้อยทองอินฝากเนื้อฝากตัวกับแม่แม่ FC ด้วยนะครับ ผมฝากเนื้อฝากตัวกับแม่แม่ FC ด้วยครับ รักและเอ็นดูผมด้วยนะครับนะลูกนะ แพ้แมวเด็กอีกแล้วค่ะแม่กิ่ง ตามเคย จะเต็มก็ตลอด จะไม่รับแล้วพอแล้วตลอดค่ะ แต่พอเจอแมวเด็กก็อดใจอ่อนไม่ได้ อดใจอ่อนไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาเข้ามาก็เขาก็ไม่รู้จะไปอยู่ยังไงอยู่ตรงไหนเนาะ สงสารค่ะ น่าสงสาร เด็กน้อยตาดำๆนะลูกนะ โอ้ยเด็กน้อยตาดำๆ น้องน่าจะรุ่นเดียวกันกับ สตูลค่ะ หรืออาจจะอายุน้อยกว่าสตูล น่าจะประมาณ2 เดือนเนี่ยค่ะ เพียงแต่ว่าน้องจะคนละโครง น้องจะเป็นแมว โครงสูงยาวค่ะ สูงยาว สูงยาวเหมือนพวกสามกุมารของแม่กิ่งที่ทองอุไร ทองไพลิน ทองพันช่างอะค่ะ แล้วก็เป็นลายวัว ก็เดี๋ยวก็จะเลี้ยงด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะเลี้ยงด้วยกัน เดี๋ยวแต่ตอนนี้แม่กิ่งขอกักตัวน้องก่อน กักตัวน้องก่อน แต่เมื่อวานเนี้ย แม่กิ่งพาน้องไปตรวจสุขภาพแล้วนะคะ ก็เท่ากับน้องปลอดค่ะ น้องปลอดเชื้อ น้องแข็งแรงดีคุณหมอบอก แต่ว่าเชื้ออันอื่นแม่กิ่งก็จะทราบผลวันนี้ค่ะ พอดีคุณหมอส่งไปตรวจแลบข้างนอกก็เลยยังไม่ทราบผล ก็เดี๋ยววันนี้จะทราบผลว่าน้องมีลิวคีเมียมีอะไรพวกนี้ไหม แต่ผลอื่นๆที่เป็นพวกเอดแมวอะไรทั้งหลายพวกนี้คือปลอดเชื้อค่ะ แม่กิ่งก็ทำให้น้องครบตรวจสุขภาพทำครบก็คือทุกอย่าง ดูแล้วน้องดีใจเนี่ยค่ะเห็นกินแล้วดีใจค่ะ เห็นน้องกินได้ก็ดีใจ เดี๋ยวนมนี่เดี๋ยวแม่กิ่งจะเอาสลิงเอาใส่ขวดเดี๋ยวจะเอาลองเอาใส่ขวดแล้วเดี๋ยวป้อนน้องดูค่ะ เดี๋ยวจะใส่ขวดป้อนน้องดูตอนนี้คือวางให้น้องลองกินดูก่อนว่าน้องกินไหม หิวมากเหรอลูก หิวมาก เดี๋ยวแม่เอาให้อีกนะลูกนะ เดี๋ยวแม่เอาให้อีกนะ ท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองก็สนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆได้นะคะ อาหารของเราก็เริ่มจะหมดแล้วค่ะ อาหารก็เริ่มร่อยหรอเริ่มหมดแล้ว ท่านใดเมตตาก็สนับสนุนอาหารมาให้พวกเราได้ค่ะ ตอนนี้บ้านแม่กิ่งก็มีแต่เด็กๆเยอะแมวเด็กเยอะค่ะ แมวเด็กเขาก็จะกินกันเก่ง เนี่ยพอกินอิ่มแล้วเสียงดีเลยนะลูก กินอิ่มแล้วเสียงดีเลยอ่ะกินน้ำกินน้ำมาเร็ว กินน้ำนะลูกนะ กินน้ำเยอะๆเดี๋ยวต้องฝึกใครจะมุดลูกใครจะมุด ฮะ เสียงจะมุดช่องค่ะ ไม่รู้ว่าพี่คนไหนจะมุดเข้ามา คนไหนจะมุดเข้ามานะ กินอิ่มก็จะไปอยู่ในกล่อง แม่กิ่งก็จะเปลี่ยนกล่องให้น้องแล้วค่ะ เปลี่ยนกล่องเป็นอันเล็กลง อันใหญ่เท่าเดิมแต่ว่าเตี้ยลงค่ะ น้องจะได้กระโดดเข้าไปง่ายๆ ขอแต่งตัวก่อนครับผมกินอิ่มแล้วผมแต่งตัวก่อนนะครับ เสียงดีต่อเสียงดีต่อ คงคิดถึงแม่เขาอะค่ะ แต่เดี๋ยวถ้าน้อง ออกจากกรงได้แล้วที่พ้นระยะกักบริเวณแล้วกักตรงส่วนนี้แล้วเดี๋ยวคิดว่า ถ้าออกมาข้างนอกพี่ๆตระกูลทองก็คงช่วยกันเลี้ยงค่ะ เพราะว่าพี่ๆตระกูลทองของเราเนาะก็เห็นอยู่ว่าน่ารักเสมอ น่ารักกับน้องๆเสมอ เดี๋ยวก็อบอุ่นลูก นะเดี๋ยวหนูอบอุ่นนะเดี๋ยวหนูได้ลงมาอยู่กับพี่ๆน้องๆพี่ๆสิมีแต่พี่ๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าหนูตอนนี้คือเป็นชายน้อยของแม่ละ อันนี้คือชายน้อยของแม่กิ่งนะคะ ชายน้อยทองอิน ผมชายน้อยทองอินครับ ชายน้อยทองอินฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ มีไฝที่ข้างจมูกด้วยครับ มองพี่ๆที่อยู่ฝั่งโน้น เริ่มอยากเรียนรู้ค่ะ อยากเรียนรู้ เมื่อกี้คุณหมอโทรมาแจ้งผลตรวจของทองอินแล้วนะคะ ที่แม่กิ่งบอกว่าหมอเอาไปตรวจแลบ อีกที่หนึ่งแล้วจะแจ้งผลทีหลัง ก็ เมื่อกี้หมอก็เลยโทรมาแจ้งนะคะว่าผลเลือดของทองอินน้องก็ มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เลือดจาง เหมือนกับเด็กสตูลนะคะ อาการเหมือนกับเด็กสตูลเลย แต่ส่วนเรื่องอื่นๆที่พวกเอดแมวลูคีเมียอะไรพวกนี้น้องไม่มีค่ะ ก็น่าคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นภาวะของแมวจร ของลูกแมวจรที่เขา ไม่ได้รักษาดูแลตรงส่วนนี้ หรืออาจจะติดมาจากแม่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย แม่กิ่งก็เลยบอกให้คุณหมอจัดยาให้เดี๋ยวแม่กิ่งจะไปเอายามาให้น้องกินแม่กิ่งคงจะไม่เอาน้องไปโรงพยาบาลนะคะ ก็คงจะดูแลรักษากันเหมือนสตูลเนี่ยค่ะ ดูแลรักษากันไป เอายามากินแล้วก็เดี๋ยวให้น้องกินยาก้างปลาช่วยด้วยค่ะ แล้วก็กินยาฆ่าเชื้อแล้วก็ ยาเลือดจางค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับหนูน้อยทองอินด้วยนะคะ หนุ่มน้อยที่มีไฝที่ตรงปลายจมูกแล้วก็ตรงปากค่ะ มีไฝ2จุดเลยหนุ่มน้อยของเรา ตอนนี้กินเก่งแล้วค่ะ ตอนนี้กินเก่งมากแล้ว ไหนทองอินอยากออกเหรอลูก ทองอินยังออกไม่ได้นะลูกนะ นะทองอินยังออกไม่ได้นะลูก ทองอินอยู่ในนั้นก่อน ป่ะลูกป่ะ เดี๋ยวแม่ให้ออกทีหลังนะลูกนะ พาดูความสนุกคึกคักของ สี่กุมารน้อยเหมือนเดิมค่ะ สี่กุมารน้อยของเราสนุกคึกคักเหมือนเดิมว้ายพี่ทองเต็ม พี่ทองเต็มเย็บหัวน้องได้ยังไงลูกฮะ น้องก็ไม่มีกลัวนะคะอุ๊ยจุ๊บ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 สตูนน้อยสตูนน้อย ดูนะคะ กระปุกลูกน้อยมีกลัวซะที่ไหน นกน้อยของเราดูนะคะน่ารักมากมายเลยค่ะ เวลาเขาได้ออกวิ่งเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ได้ออกท่องโลกกว้างนะลูกนะ ออกสู่โลกกว้างพี่สตองอย่าทำอะไรหนูนะ น้องเอาตัวรอดได้นะคะ ดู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  น่ารักมากมายเลยค่ะเด็กๆ พวกเขาออกเล่นสนุกกัน <coughs> โทษค่ะ แม่แม่ FC ดูภาพไปก็คงยิ้มไปนะคะ กับความน่ารักของเด็กๆ ดูดูดูเขาดูเขาโอ้โอ้โอ้พี่สตองนี่ สตองชอบแกล้งน้องค่ะ แต่ว่าน้องก็ไม่ได้ทำน้องแรงนะคะ ดูวิ่งกันพูดปาดพูดปาด คึกคักสนุกเขาค่ะ ดูนะคะ บันเทิงเขาล่ะ อย่างนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่พวกหนูไปอยู่ขอนแก่นแล้วแม่จะทำยังไงอะลูกฮะ แม่คงคิดถึงพวกหนูมากเลย คงคิดถึงมากเลยค่ะ ถ้าพวกเขาไม่อยู่ ถ้าพวกเขาไป กลับไปหาแม่เกียง ไปอยู่ขอนแก่นกับแม่เกียงเนาะ จากที่พวกเขาอยู่เล่นกันสนุกคึกคักคึกคักแบบนี้ บ้านแม่กิ่งก็คงจะเงียบเหงา เยอะเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงแม่กิ่งก็ยังมีลูกๆตระกูลทองอีกตั้ง 39 ชีวิตค่ะ ฝากด้วยนะคะ ฝากเด็กๆตระกูลทองด้วยนะคะ 39 ชีวิต ที่แม่กิ่งดูแลอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็มีสมาชิกน้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งเนาะ ก็คือทองอินค่ะ ทองอินเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านตระกูลทอง เด็กๆตระกูลทองก็มีความน่ารักเยอะค่ะ มีความน่ารัก มีโมเมนต์อบอุ่น ดู <laughs> แล้วก็ซุกซนไม่แพ้เด็กๆกลุ่มนี้ค่ะ รับรองว่าเด็กๆตระกูลทองของเราก็มีความเพลิดเพลินมาให้ดูตลอดเหมือนกันค่ะ คึกคักคึกคัก บันเทิงเขาล่ะ ไม่มีกลัวพี่ๆนะคะ เห็นพี่ๆเขาเล่นกันก็วิ่งเล่นกับเขา สำหรับสตูลน้อยของเรา ตอนนี้ขนเขาก็พองเต็มตัวแล้วค่ะ ดูอ้วน ช่วงนี้เหมือนกับสตรองจะยุบลงค่ะ สตรองเหมือนกับน้องยุบลง เหมือนกับว่า น้องจะสูงขึ้น ยืดตัวค่ะ น่าจะเป็นช่วงยืดตัวของสตรองเขา ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาอยาก ดูทองมณี ทองมณีก็อยากเล่นกับน้องค่ะ แต่เล่นแรงไปหน่อย เห็นน้องวิ่งเล่นกันอยากเล่นกับน้อง เล่นกับน้องเบาๆนะลูกทองมณีนะ เมื่อกี้เล่นกับสตาร์ค่ะ ทองมณี ตอนนี้พี่ๆก็เริ่มคุ้นเคยกับน้องเริ่มเล่นกับน้องกันแล้วค่ะ อ่ะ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 หนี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  หนีทันไหมสตองดูท่าทางชอบแกล้งสตูลค่ะ ชอบวิ่งไล่น้องดูจากสตาร์กับสแตมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่สตองเนี่ย จะชอบวิ่งแหย่น้อง แม่แม่ FC ดูไปก็คงยิ้มไปนะคะ กับความน่ารักของเด็กๆสนุกซุกซน สตาร์น้อยก็นับวันยิ่งสตาร์สมชื่อค่ะ สวยขึ้นทุกวันทุกวันสำหรับสตาร์น้อยคนนี้ จริงๆแม่กิ่งก็อยากจะเอาเด็กๆไว้บ้างนะคะแต่ว่าแม่เกียงเขาไม่ให้ แม่เกียงเขาให้เด็กๆไปอยู่ด้วยกันทั้งหมด มีเหมือนกันมีขอสตาร์กับสตูลไว้เหมือนกันค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะถึงจะอยู่กับแม่กิ่งหรืออยู่กับแม่เกียงพวกเขาก็ได้รับความรักความอบอุ่น เหมือนกันทั้งสองบ้าน เด็กๆเขาก็จะได้ไปอยู่กันกับครอบครัวเขาเป็นพี่น้องสี่พี่น้องอยู่ด้วยกันค่ะ จะได้ไม่ต้อง พากแยกจากกันเนาะ เพราะว่าแม่กิ่งก็ไม่ค่อยอยากจะพากแม่พากลูกไม่ค่อยอยากพากพี่พากน้องเขาสักเท่าไหร่ อย่างที่แม่กิ่งเคยบอกเนาะ เพราะว่าไม่งั้นบ้านแม่กิ่งก็คงจะไม่งอกเยอะไวขนาดนี้ค่ะ ภายในระยะ2 ปีที่แม่กิ่งได้เลี้ยงเด็กๆมา ก็ตอนนี้ก็เพิ่มพูนเป็น38-39 ชีวิตแล้วค่ะ จากนี่แหละมาที5 ตัว4 ตัว3 ตัว2 ตัว มาทีเป็นชุดเป็นครอบครัวแบบนี้ค่ะ คึกคักคึกคัก ไปแอบอยู่ซอกหลังโอ่งสตูลน้อยของเรา มี FC ถามแม่กิ่งมาว่าแม่กิ่งไปซื้อโอ่งที่ไหน แม่กิ่งก็ซื้อมาจากราชบุรีค่ะ ไปซื้อที่ราชบุรีแถวเจดีย์หักค่ะ แถวตรงโซนเจดีย์หัก เพราะว่าปกติเราจะเห็นโอ่งที่เขาจะไม่มีเจาะด้านข้างเนาะ จะเห็นแต่โอ่งธรรมดาเรียบๆไม่มีเจาะด้านข้างก็ไม่มีวาดสีวาดลวดลาย แต่พอดีร้านนี้เขามีทำค่ะ มีทำ จริงๆโอ่งเนี่ยแม่กิ่งก็มีสั่งไว้แล้วนะคะ สั่งไว้อีกอยู่ คือไม่ใช่สั่งไว้หรอกจ่ายเงินไว้แล้วเรียบร้อย แต่ทีนี้แม่กิ่งยังเอามาไม่ได้ก็เลยรอให้เพื่อนเขาเอามาให้ค่ะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอามาเมื่อไหร่ เอ๊ะอย่าเย็บน้องสิลูกฮะ ชอบแกล้งน้องเราเนี่ยสตรองเนี่ย เท่าที่แม่กิ่งสังเกตดูเด็กๆแกล้งกันก็จริงนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรรุนแรง อย่างเวลาสตองเขาแกล้งสตูนะคะ เขาก็จะทำแบบน้องแบบหลวมๆทำน้องแบบหลวมๆไม่ได้แบบว่ากอดแน่นหรืออะไรแน่น นี่นะคะดู <laughs> เหมือนนกน้อยเลย <laughs> เหมือนนกน้อยเลยค่ะ เวลาเขาวิ่งเนี่ยไม่ใช่ทั้งเหมือนนกเหมือนไก่น้อยอะค่ะ เหมือนทั้งนกเหมือนทั้งไก่เหมือนทั้งเป็ดน้อยเลยไปตระกูลนั้นเลยค่ะ ไม่เป็นแมวเลยเขาอะ เอ้าทำไมไปนั่งตรงนั้นล่ะลูกฮะ ออกมาเร็วออกมาเร็ว ลอดช่องแยบน้องสตาร์น้อย ดูแล้วมีความสุขค่ะ มีความสุขไปกับเด็กๆกัน งั้นแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว แม่กิ่งจะให้ดู EP ต่อไปค่ะ เท่ากับครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งที่4ที่สตูลน้อยออกจากกรง ออกเที่ยว ก็เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะคะ